มองกล้องนู้นนะ
เอาผมไม่ต้องมองพี่มายก็ไม่ต้องมองพี่มอง
ครับ
อ่ะพร้อม
กล้องนะ
โอเคได้ครับ
5 4 3 2อ่ะตื่นเต้นแค่ไหนและซีรีส์เรา
อะไร ไหน
ถึ
เดินทางมาถึงจุดที่
งวันที่จะต้องลงสนามสักทีแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นจนทำไม
อาโป
ตื่
ขออภัย
อ่ะ
แป๊บนึง
นเต้นนิดนึงครับตื่นเต้นนิดนึง
เออ
มันจะคือมันก็พรุ่งนี้แล้วเนาะ
อืม
เขารู้สึกว่า ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบให้การตอบรับให้การยอมรับแล้วก็การตอบรับเป็นอย่างดีตลอดเวลาที่ผ่านมาเราแบบ เหมือนพวกเราและทีมวิ่งอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจะมีใครวิ่งไปพร้อมกับเราหรือเปล่าจะเข้าใจในเรื่องที่เราพยายามจะสื่อสารหรือเปล่าแต่พอ trailer มัน on ปั๊บแล้วจนกระทั่งวันนี้ที่ทุกคนให้การตอบรับที่ดีอ่ะ พวกเราปลื้มใจมากว่าแบบเฮ้ย เดินอยู่ข้างๆกันต่อไปนะอะไรเงี้ย
ไม่
ครับเหมือนที่โปบอกทุกอย่างนะครับ รู้สึก
ก็
ดีใจ แล้วก็ขอบคุณมากคือผมดีใจ โอเคละเราดีใจที่งานที่เราตั้งใจและทีมที่เราทุกคนทำสุดความสามารถจริงๆได้คลอดแล้วแต่ที่ดีใจกว่านั้นผมดีใจที่ว่ามีพี่ๆน้องๆแฟนๆที่เขารอเยอะ
คลอดแล้ว ครับ ครับ
เขาจะได้ดูแล้ว
ใช่
ผมอยากให้เป็นการ enjoy ร่วมกันตลอด3 เดือนนี้เลยครับ
กับการรอคอยตั้งแต่ <laughs> จี
ที่
trailer ตัวแรกเนาะ
teaser ออกมา
ครับ
trailer ตัวที่สองก็แล้ว
เออ
มันถึงจุดที่เราจะต้องปล่อยความฟินให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะ
ครับ
ครับ
อโป
ครับมันมีอะไรที่มันมากกว่าความฟินแน่นอน
อืม
มันคือทุกคนได้รับความสุขที่แบบอบอุ่นอย่างแน่นอนว่า เป็นมนุษย์สองคนที่มีความเป็นธรรมชาติมากเขามาเติมเต็มกันแล้วเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกกับคนดูว่าเฮ้ยมันมีคนอย่างเงี้ยอยู่บนโลกนะแล้วก็มันมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยอยู่บนโลกงั้นทุกคนที่อยู่บนโลกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกันครับ
ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน KinnPorscheTheseries มันคืออะไรครับ
โอ้มันมีความสัมพันธ์มากมายหลายหลายรูปแบบ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกับครอบครัวกับเพื่อนพ้องกับคนที่ทำงานร่วมกันรวมไปถึงกับคนรักเนี่ย มันสวยงามหมดทุกแบบ
อืม ใช่ใช่
ในเรื่องนี้เราจะเห็นทุกรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแก่นหนึ่งที่ผมว่าสำคัญโดยเฉพาะสำคัญกับสังคมปัจจุบันและอนาคตครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อโปล่ะ
ก็ เราไม่ได้ แสดงให้เห็นความรักของแบบแค่แบบคนรักเท่านั้นมันมีคนรักที่ไม่ใช่แบบ romantic way อาจจะมีแบบของพ่อแม่ของครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งโปว่าแล้วก็ของพี่น้องซึ่งโปว่ามันอบอุ่นมากๆนะ คิดว่าคนดูจะได้ enjoy ไปบางคนที่อย่างสถานการณ์เงี้ย เขารู้สึกแบบสิ้นหวังหรือว่าแบบท้อแท้อะไรเงี้ยว่าแบบ เขากำลังทำอะไรอยู่นะโปคิดว่าเรื่องนี้เป็นการเติมเต็มแล้วก็เป็นการบอกว่าเขาว่าเฮ้ยยังมีพวกเราอยู่ enjoy ไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขกับทุกวันเถอะพวกเรายังอยู่ได้เลยอะไรเงี้ยพวกคุณก็อยู่ได้เช่นกัน
ซีรีส์ ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการสื่อสารอะไรกับคนดู
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการบอกคนดูว่าทุกคนบนโลกเท่าเทียมกัน งั้นแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวเองที่เขาอยากจะเป็นอย่างเช่นตัวละครคินคือตัวละครที่โปชอบมากตัวหนึ่งในชีวิตนี้โปรู้สึกว่า คืออย่างคินเนี่ยเขาชัดเจนว่าเขา preference คือความชอบคือเขาชอบผู้ชายแต่เหนือกว่านั้นอ่ะมันคือการที่ เขารับผิดชอบต่อครอบครัวรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่น รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานซึ่งโปว่าไอ้พวกเนี้ยมันคือสิ่งที่เขารับผิดชอบได้ดีและส่วนความชอบส่วนตัวเนี่ยอันนั้นมันเป็นเรื่องมันส่วนตัวมากๆงั้นคนอย่างเงี้ยเขาก็สามารถใช้ชีวิตปกติในสังคมได้อย่างมีความสุขซึ่งโปว่า คนดูจะได้รับสิ่งนี้แหละว่า พวกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกัน
แต่ละ character ไม่ว่าในเรื่องหรือว่าในชีวิตจริงแต่ละคนแต่ละ character มีเสน่ห์ในตัวเอง
ใช่ใช่
จริงๆแล้วถ้าไม่มีหลาย character มารวมกันก็ไม่เกิดความ
จะไม่เกิด KinnPorsche ขึ้น
สวยไม่เกิด KinnPorsche ด้วยแล้วก็ไม่เกิดอะไรที่สวยงามแบบที่เราเจอกันอยู่ในสังคมครับ
ใช่
มายบอกถึงตัว คิน
ใช่ครับเป็นคินครับ
หน่อยเอาเป็น
บอกถึงตัวคินหน่อยว่าอยู่กับเขามาพักหนึ่งแล้ว
เราเป็นยังไง
มันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆผมรักคินมากแล้วก็ต้องบอกว่าคินเป็นคนที่มีเสน่ห์มากจริงๆสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดของคินเนี่ยคือความชัดเจน ไอ้เรื่องความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชอบการตัดสินใจความชัดเจนในการ ลงมือทำอะไรก็ตามไอ้เรื่องนี้เป็นเสน่ห์ที่สุดซึ่งแม้ว่าเขาต้องแบกรับอะไรก็ตามมากมายในเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็ไม่เคยหายไปไหน หมายความว่าเสน่ห์มันจะเกิดถ้าเรามีความรู้จักตัวเองมากพอแล้วก็
รักในสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองทำ
ใช่แล้วก็กล้าที่จะ express ออกไปมันไม่มีสิ่งไหนบนโลกผมเชื่อว่าไม่มีอะไรบนโลกที่ ทุกคนจะชอบ
ถูกหรือผิด
ไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบเหมือนกันทั้งหมด แต่ มีสิ่งที่ทำให้ตัวเองสามารถเข้าใจตัวเองและรักทุกคนได้เราสามารถทำได้มันขึ้นกับเราเป็นจุดเริ่มก่อนความหมายของผมครับ
อาโปล่ะอยู่กับ
อยู่กับพอชมานาน
พอสมาตั้ง พักหนึ่งแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตั้งแต่อ่านบทแล้วนะอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่า โปกับพอชเราต้องสนิทกัน
อืม
แล้ววันนี้เราคือโปสนิทกับเขามากคือโปรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเขาเป็นคนที่ไม่แคร์โลกเขาเป็นคนที่ รักความยุติธรรมแต่ว่าไอ้เปลือกพวกนี้ ลึกๆข้างในเขาเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจเขาเป็นคนที่ มองโลกในแง่บวกงั้นหมายความว่าเฮ้ยคนอย่างเงี้ยมันมีอยู่จริงในสังคมซึ่งเรากำลังบอกพวกเขาว่าจงเป็นแบบที่เป็นเถอะจงเป็นธรรมชาติเถอะแล้วก็ enjoy กับชีวิตไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นอะไรจะชอบอะไรก็ตามสุดท้ายมันสวยงามเสมอ
การที่ตัวละครสองตัวมาเจอกันเคมีอะไรที่ดึงดูดเข้าหากัน
เป็นการเติมเต็มกันและกันซึ่ง
ยังไง
ถ้าบอกนี่คือ spoil แล้วนะ
มันเป็นเสน่ห์ของเรื่องถ้าตอบจะ
คือ ใช่ คือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้คือแก่นของเรื่องเลยเป็นคำถามที่น่าสนใจมากคือจริงๆเรื่องเราคือ love story เป็น love story ระหว่างคินและพอชคือพอชคือเป็นเสาหลักของบ้านคือเขาไม่มีพ่อแม่อะไรเงี้ยเนี้ยเขาต้องการสิ่งนี้เขาต้องการอ้อมกอดอย่างเงี้ยซึ่งคินมาเติมเต็มเขาและพอชเติมเต็มคินในความรักอิสระที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมองว่าเขา tough อาจจะมองว่าเขาแบบรับภาระเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วสองตัวละครเนี้ยมันเติมเต็มกันซึ่ง น่าดูอ่ะต้องดู
โลกสองใบที่ต่างกันสุดขั้วครับ
ไม่
ใช่
พอต้องมาเจอกันความสัมพันธ์ที่มาเติมเต็มก็เรื่องหนึ่งซึ่งมันน่าสนใจมากแล้วนะครับแต่โลกสองใบที่มันต่างกันสิ้นเชิงเนี่ยมารวมกันมันจะมี moment ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆพฤติกรรมต่างๆจากคนสองโลกเนี่ยที่มันทำให้เกิดเฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอวะหรือว่าอย่างนี้มันคือสิ่งที่แบบทำไม มันสุดขั้วจังเลยประมาณนี้ครับ
อย่างนี้ พูดถึงกันและกันหน่อย
ครับ
เราเป็นผู้ร่วมงานกันที่ดีแค่ไหนแล้วก็ support กันแค่ไหน ไม่ก่อน
ก็จริงๆดีมากกับโปเนี่ยตั้งแต่รู้จักกันกลับมารู้จักกันวันแรกจริงๆเราเคยเจอกันเป็น10 ปีละแต่ว่าพอกลับมารู้จักกันวันแรกที่ cast จริงๆโปบอกว่าเป็นคนเดียวในวันนั้นที่โปคุยด้วย
เหรอ
เพราะว่าคนอื่นไม่ยอมคุยด้วยกับโป พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ทำไมอ่ะ
ก็เราได้มาคุยกันจริงๆแล้วเรื่องที่คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ทั้งเป็นเรื่องของ common interest หรือเรื่อง mindset ลึกๆเนี่ยมันมีความคล้ายกันมากมีความสนใจเหมือนกันมีความคิดที่เหมือนกันมีการตัดสินใจและที่สำคัญตั้งใจทำงานมากผมว่าเป็นเสน่ห์ของเขาซึ่งผมต้องขอบคุณเพราะว่าเขาแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวมถึงเป็นน้องที่น่ารักมากๆขอบคุณอีกทีครับ
น้องน้องน้องรักแล้วครับ
อ่าน้องน้องน้องรักว่าไง
ก็ พี่มายเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานเหมือนกัน
ครับ
คือผมรู้สึกว่า ถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มาย เป็นคินก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าแบบจะเป็นใครวันนี้ก็แบบดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับคนแบบนี้คิดว่า อย่างโปก็เป็นคนหนึ่งที่เซนซิทีฟแล้วพอเราคือคนที่ใส่ใจรายละเอียดเหมือนกันแล้วมาเจอกันเนี่ยคิดว่า เป็นการทำงานที่ดีแล้วเชื่อว่าการพูดในฐานะตัวละครน่ะ ก็น่าจะพูดไปด้วยความสุขแน่นอนครับคนดูจะได้รับสิ่งนั้น
ทุกฉากแอคชั่นทุกฉาก love scene ช่วยอะไรกันบ้าง
สี่ support กันยังไง
คือพอเราสนิทกันเราไว้ใจกัน ซีนมันเลยแบบจากทุกซีนที่ยากคือแบบคือตอนอ่านบทคือแบบว่าอย่างพี่ปอนเนี้ยพี่ปอนที่เขาเป็นผู้จัดเนี่ยเขากำกับด้วยและพัฒนาบทด้วยเขาถามว่าเฮ้ยไอซีนนี้คือมีความเห็นกันว่ายังไงบ้างพอเราอ่านแล้วแบบ
ครับ
จริงเหรอเพราะมันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย ในซีรีส์ที่เราเห็นกันปกติเงี้ยแล้วพอ พอคุยกับพี่มายพี่มายก็ comfort เราได้ดี ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะผ่านไปด้วยดี เสร็จปั๊บพี่ปอนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะกันคนให้นะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเหลือแค่พี่ปอนพี่โขม แล้วก็ตากล้อง โอเคไหม แล้วก็คือเราเชื่อตัวพี่ใหม่แหละมันเลยกลายเป็นแบบ love scene หลาย ๆ ซีนที่ คือมากกว่าการที่ having sex กันมันคือความสวยงามที่เกิดขึ้น มันคือความสวยงามของ สองตัวละครที่รักกันของคนสองคนที่รักกัน
เพราะมันสวยมากใน trailer บอกหน่อยสิมันจะมีใช่ไหม
ของจริงสวยกันแน่นี่ครับ
โอ
อ่
จ้ริงๆ trailer ที่เห็นเนี่ย ขอโม้นิดนึง
เออ
1/99
หมูป้าเหรอ
ต้องลองดูพรุ่งนี้แล้ว
เออเปิดเรื่องมาเจอเลยเหรอ
ไม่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 
ยังมันจะรีบร้อนไป
รีบไปเหรอ
รีบไปนิดนึง
รีบไป
เออ
ครับผม
อ่ะหมายมาในมุมของมายบ้าง
ก็จริงๆแล้วถ้าเรื่องของระหว่างสองคนเนี่ยน้องช่วยยังไง คือน้องแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือน้องเปิดใจแล้วน้องก็ เขาเรียกว่าพอเขาเปิดใจแล้วเราก็เปิดใจเหมือนกันมันก็เข้ากันได้โดยธรรมชาติอันนี้อย่างแรกก่อนแล้วที่มากกว่าเรื่องเทคนิคการแสดงเรื่องพวกนี้น้องเขาเป็นคนใส่ใจละเอียดมากแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถการแสดงสูงเขาก็จะแอดให้ไม่ว่าจะเป็นหลังจอหรือว่า ขณะที่ทำการแสดงมันจะมีวิธีการบางอย่างเนาะเวลาทำการแสดงที่มันรู้แหละว่าคนนี้กำลังอุ้มชูช่วยอยู่ และต้องบอกกับทีมด้วยว่าทีมก็ช่วยมากครับจริงๆ love scene หลายๆซีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sensitive มากกับเรื่องของสมาธิเขาก็ทำการทำฉากปิดบ้างหรือว่าช่วยหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึก comfort ที่สุดคือทุกคนให้เกียรติกันมากแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานณตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ใช่
มีอะไรจะบอกด้อมพวกเราไหมคะ
ไม่ได้จะบอกพวก
มีอะไรจะบอกด้อมพวกเราไหมคะ
เรา
อ๋อ
ก็ดีใจครับที่รู้ว่ายังเดินและวิ่งอยู่พร้อมๆกัน ก็ วันพรุ่งนี้ครับ KinnPorscheTheseries เริ่มแล้วที่ช่องวันหรือแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ เวลาเที่ยงคืน ซึ่ง เราวิ่งต่อกันไปพร้อมกัน
ครับ
แล้วรับรองว่าเหมือน จะขึ้น roller coaster แน่นอน ที่มันจะพาฟุ๊บโปเชื่อว่าคนดูจะต้องรู้สึกว่าแบบนี้ก็มีเหรอเพราะว่าทุกครั้งที่โปอ่านบทอะโปกับพี่มายอ่านบทอะก็ถามพี่ปอนว่าคือเขาเป็นคนเขียนไงก็ถามว่าเฮ้ยพี่ งี้คนดูไม่ตายเลยเหรอแล้วเขาบอก ก็ลองดูอะไรเงี้ย
เพราะคนเล่นอ่านคนเล่นก็หัวใจเกือบวาย
คนเล่นก็แบบโอ้
ก่อนจะเล่น เอางี้เลยเหรอวะเอางี้เลยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
เอาไม่
มีเยอะ ก็ถ้า วิ่งแล้วเหนื่อยเดี๋ยวผมเอาเกลือแร่เติมให้ตลอดทาง
เอายาดมให้ด้วย
แต่ถ้าขึ้นรถไฟเหาะแล้วรู้สึกจะไม่ไหวลงมาเดี๋ยวเติมออกซิเจนให้
โอ
แสดงว่าดูเรื่องนี้ต้องมียาดมมีกระแร่พก
้
แล้วก็ต้องมีกรรไกรตัดเล็บระวังเวลาจิกเนื้อตัวเองแล้วเลือดไหล
ไว้อยู่แล้ว อ๋อ เออ
จริงๆผมพูดจริงๆนะเพราะว่าผมเองทุกครั้งที่อ่านบท เนี่ยขนก็ลุกแล้วขนลุกเลย ทุกครั้งที่อ่านบทมันจะมีความเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่าง ที่เราเองก็แบบยังถามเขาตลอดว่าเฮ้ยพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอวะเอางี้เลยเหรอมัน
ใช่
คือไม่ใช่ว่ากลัวนะ แต่ว่าเป็นแบบโอ้โหมันทำไมมันกล้า แสดงออกขนาดนี้กล้าเล่าแบบนี้ ซึ่งเป็นเสน่ห์มากต้องติดตามครับ KinnPorscheTheseries ครับ
อ่ะฝากเลยครับ
ฝากเลยค่ะบอกว่าบอกทุกคนเลยว่าเอาอย่างนี้เลยเหรอมันต้องอย่างนี้เลยเหรอแค่ไหนเวลาอะไรที่ไหนอย่างไร
โอเคครับ
มานี่มา
โอเค
มันจะเป็นลมแล้วน่ะ
ขอให้ทุกคนทำใจสบายๆ แล้วก็เปิดใจรับให้เต็มที่ เพราะว่ามันเหนือความคาดหมายแน่นอน แล้วก็มุมกล้องต่างๆ พวกเราแบบเต็มที่กันสุดๆ เชื่อว่า กำลังใจของทุกคนน่ะจะเติมเต็มพลังใจให้กับโบพี่มายทีมงานแล้วก็แบบทุกๆ คนที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็ฝากด้วย KinnPorscheTheseries ที่ช่องวันนะครับ เวลา 5 ทุ่มแล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ แบบ uncut ดูเต็มๆเลยเวลาเที่ยงคืนจ้า
ไป
ดูสนุกม่วนแน่นอนครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับมาถ่ายรูปกันทุกคนเร็ว